ได้เลย
ปิดเลยปิดเลยปิดทาง
ผู้ลงเวที
ปิดทางเดี๋ยวพี่ออก
คือผู้ลงเวที
ปิดทางเดี๋ยวพี่ออก
มา
ได้เลยครับได้เลยจะพยายามอย่างเต็มที่ครับครับ
ตรงกลางนะคะพี่ตูนขา สามสองหนึ่งมาอ่ะวันนี้ตรุษจีนกับ King Power ค่ะพี่ตูนเป็นไงบ้างคะ
ไปโอเป็นเกียรติมากเลยฮะแล้วก็รู้สึกว่าได้มาอยู่กับ เอ่อท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นมงคลเนาะ
อืม
มีแบบ มีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีแต่ความสุขอะไรเงี้ยในงานนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อขอบคุณ King Power มากที่ชวนเอ่อผมมาร่วมสนุกด้วยในวันนี้ครับครับ
เอออ่ะพี่ตูนแบบเป็นตัวแทนนิดนึงละกันแบบอวยพร ตรุษจีนนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆแล้วขออวยพรให้กับเอ่อทั้งคนไทยเชื้อสายจีนนะครับรวมถึงคนไทยทุกคนนะครับในตรุษจีนปีนี้ก็อยากให้ทุกคนเฉลิมฉลองตรุษจีนในปีนี้กันอย่างเต็มที่เนาะเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเคยทำมาทุกปีแล้วก็เอ่อเอ่อ เอ่อคนไทยเชื้อสายสายจีนยังไงก็กลับไปเจอกับครอบครัวแล้วขอให้มีความสุขกับครอบครัวในเอ่อตรุษจีนปีนี้แล้วก็ขอให้เป็นเอ่อตรุษจีนปีที่ดีที่สุดของทุกๆคนครับ
สามเพลงเมื่อกี้บนเวทีลงมาเป็นไงบ้างคะพี่ตูนค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของร่างกายบ้าง
มันเป็นคำถามที่บูลลี่ผมมากเลย
ไม่ได้บูลลี่
ก็จริงๆแล้วพอไม่มีพี่ๆแบบในวงมาด้วยอะไรเงี้ย
เออเออ อ๋อเล่นคนเดียว
ร้องคนเดียวกับพี่วง backup ที่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็รู้สึก กดดันนิดหน่อย <laughs> ที่เราจะต้องแบบทุกคนก็จะแบบมองเราคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก
ทุกอย่าง เออ
อ่ะตายเป็นตาย
ก็เลยใส่สุดเลย
<laughs> แล้ว แล้วก็แบบก็ต้องทำเต็มที่ให้ทุกคนสนุกแล้วก็เรารู้สึกว่า พออยู่ข้างบนเวทีมันสักพักนึงเรารู้สึกว่าเวทีมันแบบ มันมันเหงามากอ่ะ
เราไม่เป็นไร
เออเออเออ
ก็เลยลงไปข้างล่างดีกว่าครับก็เลย
แล้วแล้ว
อ๋อ
เลย
วันนี้คือชุดก็ไม่ธรรมดา
<laughs>
อยู่คนเดียวแล้วก็ชุดก็เต็มมากด้วย
ก็ ตอนทีมงาน ส่งบรีฟว่าต้องใส่ชุดแบบนี้ในงานนี้ก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ สักครั้งหนึ่งเนาะ
ตายแล้ว ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
เออ <laughs> รู้สึกว่ามันจะมันจะเข้าจริงๆใช่ไหม
โอ้ยข้าวพี่ตูน
หรือว่าเราจะอยู่กับชุดนี้ได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยก็แต่ว่าพอเรารู้คอนเซปต์ว่ามันเป็นตรุษจีนเนาะแล้วก็มันก็จะมีแบบ
เออ
คอนเซปต์ที่มันแบบแฟนตาซีเหนือจริงหน่อยอะไรเงี้ยก็
อืม
อ่ะไหนๆก็ไหนๆอายุปูนนี้ละ
อ่า
อะไรที่ไม่เคยทำต้องทำให้หมด
สักหน่อย
อ่าได้
เออ
ก็เลย
ถ่ายรูปส่งไปให้ภรรยากับลูกดูไหมคะว่า วันนี้พ่อมาเต็มนะ
เมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับเขาเขาโทรไลน์มาทัก
เออ
แหมแต่งชุดเต็มเลยนะ <laughs> ชาวจีนท่านหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยแบบก็แบบก็
ได้เห็นแล้ว เออ
คือคือคือเขาก็จะแบบแซวนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็นิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็เขาก็เขาไม่รู้แต่เขาหัวเราะไม่รู้ไม่รู้
เออแต่ปกติพี่ตูนไม่ได้แต่งเต็มขนาดนี้นะ
ปกติ
เออ
เราชอบชอบไหม
ปกติชุดนอนฮะมีชุดนอน ชุดนอนชุดนอน
โอ้โห
ชอบไหมคะ คิดจะแบบเอ้ยยืมไปใส่ในคอนเสิร์ตล่าสุดเนี่ยที่เปิดตัว
เป็น reference ต่อไปเลย
มันจะ เออไหมคะ
เออ
ก็ถ้า ลองกดโหวตมาแล้วกันฮะ
อุ้ย
<laughs> แล้วก็รอเล่นรอ
แต่ต้องใส่ทั้งวงนะพี่
ก็ดีนะ
เออเออเออ
โดยเฉพาะพี่ชัดโดยเฉพาะพี่ชัด
เราไม่ได้มีเพื่อน
อืม
ล่าสุดประกาศออกมาว่าจะมี
คอนเสิร์ตครับใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นปีเลยเหรอ
ก็จริงๆมันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่คอนเสิร์ตที่เราทำทุกปีอยู่แล้วที่เป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำเพื่อหาทุนการศึกษาให้เด็กๆในโครงการก้าวเพื่อน้องผมทำมาสี่ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ห้าก็เราก็จะมีกิจกรรมจัดวิ่งแล้วก็จะมี
ค่ะ
อืม
กิจกรรมของคอนเสิร์ตด้วยทุกปีเพื่อหาทุนการศึกษาให้น้องๆในโครงการก้าวเพื่อน้องอะไรเงี้ยปีนี้ทำมาเป็นปีที่ห้าก็เดี๋ยวเราก็จะมีจัดวิ่งที่อยุธยาวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะฮะก็หลายๆคนก็สมัครหลายๆคนก็เตรียมตัวแล้วที่จะไปเจอกัน แล้วก็ปีนี้ก็นอกจากวิ่งที่อยุธยาสิบห้ากุมภาพันธ์แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
ค่ะ
B-Side Body Slam มองฝันกับจักรวาล with the Orchestra ครั้งนี้ก็จะมีวงออเคสตราด้วย
อ๋อ
ออเคสตราแบบเป็นวงใหญ่เลยฮะกับเพลง Body Slam
เออ
ก็จะจัดขึ้น สี่ ห้า หก เมษายนครับที่ One Bangkok ครับก็จะเปิดจองบัตรในเดือนมีนาคมนี้รอติดตามรายละเอียดกันครับ
แบง อันนี้ความจุคน
คือสามรอบใช่ไหมพี่ตูนสี่ห้าหก
สามรอบสามรอบครับสามรอบ
จะมีโอกาสเพิ่มไหมคะ
ความความจุนี้ยังไงอะคะพี่ตูนค่ะที่วันแบงคอกเยอะไหมคะ
วันประมาณ สี่พัน กว่าคน ห้าพัน ครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วก็
ต่อรอบใช่ไหมคะ
รอบ
คือเหมือนต้องเพิ่มรอบ
เพียงพอไหมคะสำหรับแฟนคลับ
เออ
คิดว่าจะเพียงพอสำหรับ
ก็ จริงๆก็เรา
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูแหละครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวลองดูครับ
อืม
<laughs> แล้วก็
อาจจะมีเพิ่มรอบใจอ่อนเพิ่มรอบไหมคะถ้าแฟนเรียกร้องอะไรเงี้ยค่ะพี่ตูน
ก็ลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับว่าถ้าถ้า
ลองดูเพราะว่าแค่ประกาศออกไปก็
จังหวะเหตุการณ์
แฟนๆก็แซวแล้วว่าศึกกดบัตรมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ดีใจที่ทุกคนสนใจครับแล้วก็ดีดีใจที่ทุกคนยังยังตั้งตารอคอนเสิร์ต Body Slam อยู่ครับ
รายได้จะเอาไปทำอะไรนะ
ก็ให้โครงการก้าวเพื่อน้องปีที่ห้า
ค่ะ
ให้กับน้องๆคือเราส่งมาแล้วสี่ปีเราส่งเด็กเรียนม.
ค่ะ อ่ะอ่ะ
ปลายฟรีๆเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยสองร้อยกว่าคนละ
อ่าฮะ
ที่เราที่เราส่งมาครับแล้วก็ปีปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว
คอนเสิร์ตนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เอาใช้ไปใช้กับโปรเจกต์นี้
ที่เรา เอ่อให้ให้ทั้งหมดรายได้
ให้หมดเลย
ให้หมดเลยเหรอคะ
หมดค่าใช้จ่ายให้หมดเลยใช่ฮะใช่ฮะรายได้ทุก
ให้ทั้งหมดเลย
ไม่หัก
บาทหักค่าใช้จ่ายหักค่าเพราะเพราะ
อ่าค่าใช้จ่ายแล้วก็
ใช่ก็ให้ให้ทางทางก้าว
แล้วก็ให้หมดเลย
คุยกับเพื่อนๆในวงยังไง
เพื่อน้องหมดเลย จริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่า เราผมเองก็ เราก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าเออมันก็จะเป็นแบบเราเล่นคอนเสิร์ตกันทุกวันอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เราเล่นดนตรีกันมาตลอด ยี่สิบ ปีแล้วมันก็แบบไม่ได้เหลือบากกว่าแรงในการเล่นแล้วก็นำรายได้ให้กับทุกทุกคนอื่นอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเต็มใจนะ แล้วก็มีความสุขด้วย อืมแล้วมีความสุขด้วยครับ
ปีล่าสุดก็คือบินไปต่างประเทศมาค่ะ
ใช่ใช่ใช่หนาวมากเลยฮะ
เป็นไงเป็นไงบ้างคะ
<laughs> หนาวมากเลย
หนาวปะ
สัญญา
หนาวปะ
บอกน้องก้อยว่าน้องก้อยแบบโหหนาวเกินอะไรเงี้ยสงสารเด็กๆบางทีก็หนาวมากอะไรเงี้ยแต่ก็มีความสุขดีครับ
อืม แต่น้องดูจอยนะคะทะเลดูจอยมาก
เออก็นั่นแหละฮะตัวจอยเลยฮะ ทะเลมีความสุขทุกสถานการณ์ทุกสภาพอากาศฮะ
อืมพี่ก้อยแซวด้วยว่าจริงๆแล้วคือที่พาไปเพราะเป็นความฝันของพ่อไม่ได้เป็น
ครับครับ ใช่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 คือจริงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็อยากพาลูกไปไปสัมผัสแบบเราชอบฟุตบอลเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ลูกได้แบบไปเชียร์ทีมเดียวกับเราอะไรเงี้ยก็ไม่ <laughs> หัวเราะ
ฝันเลย
ปลูกฝัง
ก็
ประโยคไม่
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ก็เราเห็นภาพสมมุติเราเห็นภาพแบบครอบครัว
เออเออ
แบบจูงลูกไปเชียร์ทีมเดียวกันแบบผ้าพันคอซื้อของแล้วก็ใส่เสื้อเชียร์ทีมเดียวกันแล้วก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง
ค่ะ อืมอืม
เออ
ไม่ไม่ไม่อยากเปิดโอกาสให้ลูกแบบ
ให้ลูก
ไม่ได้เลือกบ้างเลยเห
ลองแบบ
แต่แต่
ทีมที่ตัวเอง
รอ
แต่แต่ทะเลชอบทีมอะไรนะคะคุณพ่อ
ชอบเงี้ยค่ะพี่ตูน
ก็เลยหลายหลายหลายคนก็บอกว่าไปอย่าไปบังคับลูกอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่เรา
เราไม่ได้บังคับเราก็แค่
แต่ เราแค่
แล้วปลูกฝัง
แค่พาไป
ชี้นำ
แล้วปลูก
แค่พา
ชี้นำ
ฝัง
แค่พาไปแล้วก็ซื้อเสื้อให้
แต่แต่เห็นทะเลบอกบอกว่า ไม่ได้ชอบทีมเดียวกับพ่อ
เขาเปลี่ยนทุกวันก็เปลี่ยน
อ่ามันมีอะไรบ้างคะ
เอาเป็นวัน
แมนซิตี้เชลซีแมนยูทุกทีมเลย
อ่า อ่า
บางก็
ซึ่งทั้งหมดไม่มีทีมพ่อเลย
ก็แต่ว่าก็เขาก็
เหรอ
เขาร้องเพลงเชียร์สเปอร์ได้นะที่เราได้
อ่า
หรือเขาอยู่ทีมที่ชนะเท่านั้น
แต่ก็
หรือจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ครับครับ
แต่เห็นว่ากลับมาน้องก็ ไม่ค่อย
ป่วย
ไม่ก็จะไปมันหนาวครับมัน
สบาย
เพราะไปอากาศมันเปลี่ยน
หนาวครับ มันหนาวใช่ใช่
หนักไหมกลับมาป่วยไหม
ไม่ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะจริงก็เริ่มที่ผมแหละผมก็ป่วยก่อนแล้วก็ติดกับครอบครัว ผมจะอ่อนแอสุดในในครอบครัว
เพราะว่าแบบพอมีข่าวว่าเออทะเลค่อนข้างป่วยบ่อยต้องดูแลยังไง
ก็ตามอาการเนาะใช่ใช่ตามอาการตามอาการแต่ว่าก็หนักสุดตอนที่เขาเขาชักตอนนั้น
อ่ะ
อ่า
ขอขอย้อนกลับไปได้ไหมคะตอนนั้นคือยังไงพี่ตูนคือแบบ
ผมผมอยู่ผมอยู่สต็อกโฮล์มผมไปคอนเสิร์ตพอดีครับแล้วเพิ่งไปถึงเลยกำลังจะหาข้าวกิน
อ่า
แล้วก็มีไลน์ call มาจากเพื่อนที่ที่ภูเก็ตบอกว่าทะเลชักแล้วก็แบบหมดสติกำลังไปโรงพยาบาลแล้วแบบ โห ใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบไม่ มันมันทรุดไปเลยฮะอยู่ตรงกลางเมืองเขาเลยฮะแล้วก็ เหมือนแบบร้องไห้ด้วยแล้วก็เหมือนแบบเรา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรแล้วก็โทรไปหาน้องก้อยน้องก้อยเขาก็เหมือนแบบยังกำลังยุ่งอยู่กับดูแล
วุ่นวายกับลูก
อะไรเงี้ยก็ก็โชคดีครับที่ที่สุดท้ายก็เขาก็เขาก็ฟื้นแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับสมองไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับ
หมอหมอรู้สาเหตุไหมว่าเกิดอะไร
แต่เห็นว่า
ก็จากไข้สูง
อ๋อ
เด็กชัก
เด็ก
แต่ว่าเด็ก
เด็กชักจากไข้สูงเป็นปกติแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่มันแปลกก็คือตอนที่เขาชักเนี่ยมันไม่ไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรก็ยังวิ่งเล่นปกติ
เออ
แล้วมองเมียก็มีอาการขึ้นมาเลย
มันทำ
อยู่ดีๆก็มีแต่ว่าก็มีตัวร้อนรุมๆอยู่แล้วเหมือนเด็กมีไข้อยู่
เป็นเป็นเกิดจากว่าตัวไวรัสของที่มันแพร่ระบาดในเด็กอะไรอย่างนี้
มันมัน
เขาบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียคุณหมอบอกครับตามที่คุณหมอบอก
ด้วยป่ะ
แต่เห็นว่าตอน
ซึ่งตอนนี้ต้องระวังกันหนักกว่าเดิมไหมคะพี่ตูน
ก็ใช่ว่าตัวร้อนเดี๋ยวนี้ก็จับวัดตลอดเลยครับว่าถ้าไข้สูงก็กินยาตัวนี้อะไรเงี้ยให้มันลงอะไรเงี้ย
แต่เห็นว่าอารมณ์ตอนนั้นคือพี่ตูนแบบการไปงานต่างประเทศแล้วต้องห่าง
โอ้โหอยากจะกลับเลยฮะตอนนั้นครับ คือแบบเราไปถึงแล้วต้องรอวันหนึ่งแล้วก็โชว์อีกวันหนึ่ง
อ่า
อ่า
ก็แบบโชคดีที่เขาเขาฟื้นก่อน
อืม
เขาฟื้นวันวันเอ่อก่อนที่เราจะเล่นโชว์นะครับ ก็เลยแบบ
ขอบใจ
ก็เลยใจใจชื้นขึ้นมาครับ
แต่ข้อความที่พี่ตูนเขียนเหมือนแบบว่า
โอ้
งานตรงนี้กับ ครอบครัวมันค่อนข้างยังจะ manage กันลำบาก
ใช่ใช่มันมันไกลกันด้วยแล้วก็เขาก็คือน้องก้อยเขาก็ย้ายเราก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตแล้วเนาะบางทีเพื่อนฝูงอะไรเขาก็อยู่
ค่ะ
เขาก็มีอยู่ทางกรุงเทพเยอะกว่าแต่ทางภูเก็ตเราก็โชคดีที่มีคนที่เป็น เพื่อนใหม่หรือเพื่อนที่เคยรู้จักกันเนี่ยคอยแบบ ฝากผีฝากไข้ได้คอยช่วยเราดูแลอะไรเงี้ยก็ก็ก็ยังโชคดี
ตอนนี้ก็โอ
ตอนนี้ก็โอเคฮะก็ก็
อืม
ก็
แล้วพี่
พัฒนาการพัฒนาการน้องอะไรก็ไปได้ด้วยดีปกติตามวัยปกติใช่ไหมพี่
ก็ตามวัยครับตามวัย
แต่คุณพ่อโอเคหรือยังคะร่างกาย
ก็ ปีที่ผ่านมาผ่าไปสามครั้งก็น่าจะโอแล้วนะ <laughs> ก็น่าจะต้องโอแล้วปีปีที่แล้วผ่าตัดสามรอบก็
คือ
เออ
ก็อยากหนักอยู่
พวก
จริงๆทีนี้ก็ต้องกายภาพเรื่องมือซ้าย
ค่ะ
ที่มันอ่อนแรงลงไปจากจากสิ่งที่เราเป็นแล้วก็สะสมมานานอะไรเงี้ยก็มัน เอ่อเราก็ต้องกายภาพให้เอาแรงที่นิ้วมือที่มันอ่อนแรงลงไปกลับมาให้ได้ อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ต้องใช้เวลานาน
ตอนนี้มันเริ่มกลับมาบ้างยังพี่ตูน
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่
ความรู้สึกความรู้สึกเราอะ
คือเราก็ ทิ้งไว้นานนะฮะจนแบบกล้ามเนื้อบางส่วนมันก็รีบไป มันก็มันก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อขึ้นมาก็เป็นต้องใช้เป็นปีตอนนี้ก็คือแบบเราเล่นกีตาร์ไม่ได้เต็มที่ก็บนโชว์แล้วก็ไม่ได้เล่นกีตาร์เลย ก็ร้องอย่างเดียว
แต่ตอนนี้คือถ้าร่างกายเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ณตอนนี้ตอน
ไม่ ไม่ไม่
ไม่กำลังคิดกำลังคิดตัวเลขอยู่สัก
ดูแล้วบอกไม่ เออ
แต่สิบก็ยังเยอะไปนะ
เอาเหรอ
ผมว่าน่าจะเหลือสักเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าคือ
เออ เดินสิ
คือมันผ่าตัดทีนึงมันก็ เรามันก็ วูบไปเราก็ต้อง
อืม
เออ
ใช่ฮะใช่
จะมีโอกาสกลับมา
ก็กว่าจะฟื้นฟูฮะใช้เวลานาน
แต่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนปกติใช่ไหมคะพี่ตูน
ร้อยเต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามัน
คุณคุณหมอก็ไม่ไม่ไม่รับปาก
ไม่กล้ารับปาก
ใช่ครับมันก็อยู่
แต่
ด้วยอายุด้วยใช่ใช่ด้วยจริงๆเลยฮะด้วยอายุแล้วก็สิ่งที่เราแบบใช้ชีวิตมาแบบ
มานานๆอืม
ใช่ครับเราใช้เต็มที่มา ยี่สิบ กว่าปีบนคอนเสิร์ตแล้วก็ครับ
แต่ตอนนี้เวลาเล่นคอนเสิร์ตพี่ก็ยัง ยัง
ก็ตามตามเต็มที่ตามที่เรา
ตามได้เราได้
ให้ได้
แต่แต่เส้นเสียงยังโอเคอยู่ไหมพี่ตูน
เส้นเสียงโอเคฮะเส้นเสียงโอเคครับเส้นเสียงโอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ตูนค่ะ
เอาไว้
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับครับ
อินเสิร์ตนะคะ ตูนขอกล้อง